แต่เล็กจนโตแม่เล่นหวย เลขสวยๆแม่แทงไม่เหลือไม่เผื่อแพ้ใคร แม่เราชอบซื้อชุดใหญ่ 60 ล้านล่อใจแม่บอกไว้ง่ายเป็นค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี เลขโต๊ดเต็งงวดนี้จะมีเลขใดเหมาะสม โอ้ว่าแม่ฝันเห็นห้าเลยคว้ามาชม เลือกเลขหกผสมแล้วค่าน้ำนมลูกก็ถูกกิน โอ้ยหยาบคลังนะ ถูกกินนะค่าน้ำนมอะ